ปีใหม่เนี้ยถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดีๆให้ตัวเองนะ ผมขอเสนอการกินอย่างมีสติ หรือที่เรียกกันว่า mindful eating เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการกินเนี่ยนะฮะมันจะส่งผลต่อสุขภาพของเราโดยตรง อันนี้วันนี้ผมมี 5 อย่างที่จะขอ เรียกว่านำเสนอให้ทุกท่านเอาไปพิจารณาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน อย่างที่ 1 เรียกว่า moderation moderation เนี่ยคุณไปเปิด dictionary ดูนะ มันอาจจะแปลว่า พอเพียงนะเพียงพอ พอดีพอดี แต่นอกจากนั้นเนี่ย คำว่า moderation ในเชิงอายุรเวทยังหมายความว่า คุณทานอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างละนิดอย่างละหน่อย ให้หลากหลาย แล้วเสร็จแล้วด้วยความหลากหลายเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นหลากหลายในเรื่องของสี ของอาหารหรือวัตถุดิบอาหารที่คุณกิน เช่น ผักผลไม้สีเขียว สีแดง สีส้ม สีเหลืองอะไรพวกนี้นะฮะรวมไปถึงสีม่วงสีเข้มต่างๆ เหล่านี้เนี่ย พอมันหลากหลายมากขึ้นปุ๊บคุณได้สารอาหารหลากหลายพอ มันก็จะมาสร้างความอิ่มเชิงคุณภาพ มันก็จะมาสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี มันก็จะมาสร้างฮอร์โมนต่างๆที่ดี รองรับการใช้ชีวิตของเราได้อย่างดี ข้อต่อไป ผมพูดแล้วนะ ชื่อคลิปนี้มันเกี่ยวกับการกินอย่างมีสติ ข้อต่อไปเนี้ยจะเกี่ยวกับการกินอย่างไม่มีสติ คือการกินแบบหลง คืออย่างนี้ สมัยเด็กๆเราเรียนเนาะ เราจะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่อย่างนี้อย่างนั้นเนาะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งพอเราโตๆขึ้น เฮ้ยวิชาการแม่งเต็มไปหมดเลยว่ะ มีเคโตนะ เคโตเนี่ยก็คือว่าต้องไม่กินแป้งอย่างงู้นอย่างนี้นะ หรือบางคนกินแต่โปรตีนล้วนๆ บางคนกินแต่ไขมันล้วนๆ มีบางตำรานะ ให้กินแต่ของหวานก็มีข้อแนะนำคือคุณอย่าทานอาหารที่มันไม่สมดุลแบบนั้นต่อไปในระยะยาว เพราะหลายท่านเลยที่ทำแบบนั้นในระยะยาว ประสบปัญหาเป็นโรคขาดสารอาหารมาแล้ว ดังนั้นขอให้ท่านกลับไปใช้แนวแรกหรือสิ่งแรกที่ผมนำเสนอไป ก็คือ moderation นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยแต่หลากหลายและครบถ้วน ข้อที่ 3 สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้ก็คือ การกินของเราควรหลีกเลี่ยงอาหารผ่านกระบวนการ อันนี้อาหารผ่านกระบวนการเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆของเขาคือ ให้อาหารอยู่ได้นาน โอเค ทีนี้พออยู่ได้นานแปลว่าอะไร แปลว่าแบคทีเรียกับเชื้อราไม่ชอบ อาจจะเป็นด้วยกรรมวิธีที่เอาสารอาหารที่แบคทีเรียกับเชื้อราชอบนั้นออกไป หรือเติมสารเคมีบางอย่างที่ทำให้แบคทีเรียกับเชื้อราขยาด ไม่ว่าจะเอาสารอาหารดีๆออกไป หรือเติมสารเคมีเข้ามา คุณว่าดีกับร่างกายไหม ผมพูดแค่นี้เนี่ย ก็ทำให้คุณต้องคิดแล้วว่าการทานอาหารผ่านกระบวนการเยอะๆมันไม่โอเค คราวนี้มีสิ่งที่อยากจะให้ช่วยจำไว้อย่างหนึ่งคือ อาหารผ่านกระบวนการเนี่ยนะครับ สารอาหารน้อยแต่พลังงานเยอะ คุณลองสังเกตดู ขนมถุงกรอบๆทั้งหลายที่เราชอบกันเนี่ยไปอ่านฉลากเขาดูเลยว่าพลังงานเนี่ยมันมากแค่ไหนแล้วไปลองดูว่าไอ้ผักผลไม้เนี่ยนะครับไปเปิดหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าด้วยน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ย มันให้พลังงานมากเท่าหรือเปล่าแล้วเทียบสารอาหารกัน ของพวกนี้นะเป็นสิ่งที่น่าทำเฮ้ยทีมงานนะ ทำคลิปต่อไป เอาผักมาเทียบกับมันฝรั่งทอดลองดูนะครับ นะฉะนั้นในการที่เราอ่ะ จะทำให้พื้นที่หรือปริมาตรของกระเพาะเราอันจำกัดเนี่ย เต็มหรืออิ่มเนี่ย คุณต้องเลือกเลยว่าคุณจะเอาอาหารผ่านกระบวนการเข้าท้องหรือคุณจะเอาอาหารที่มันทำจากธรรมชาติที่สารอาหารเยอะและพลังงานน้อยเข้าท้องโอเคข้อที่4ครับ มันมีพฤติกรรมหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ข้อนี้ก็คือผมใช้ภาษาอังกฤษว่า non stop eating ก็คือการกินไม่หยุดการกินไม่ยั้งอันนี้ก็เป็นการกินแบบไร้สติอีกอย่างหนึ่งหลายคนนะโดยเฉพาะคนที่มีภาวะเครียดเนี่ยบำบัดความเครียดด้วยการกิน แล้วกินแบบ โหขึ้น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 จนถึงนี่อ่ะคือกินจนกินไม่ไหวอ่ะถึงจะหยุดอ่ะ เพราะว่าอะไร คนเราเวลาเครียดนะครับ นอกจากคอร์ติซอลจะหลั่งนะคอร์ติซอลคือฮอร์โมนเพื่อความอยู่รอดที่ทำให้เราต้องไปหาอะไรมากินนะนอกจากตัวนี้แล้วนะหลั่งเยอะผิดปกตินะ ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าเซโรโทนินที่เป็น happy hormone ขั้นพื้นฐานเนี่ย ยังหลั่งน้อยผิดปกติด้วย ไอเซโรโทนินเนี่ย นะเมื่อหลั่งน้อยมันก็ทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกอิ่มได้น้อยลงคือพูดง่ายว่าอิ่มแล้วไม่รู้จักอิ่ม นะกินมากแล้วไม่รู้จักอิ่มก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆบวกกับ เวลาเรากิน แม่งก็มีฮอร์โมนอีกตัวนึงชื่อโดพามีนนะเวลาเราเครียดจัดเนี่ยมันไม่มีความสุขใช่ไหม เราเครียดนะ พอเรากินปุ๊บโดพามีนก็หลั่งแล้วระดับความเครียดก็ลดลงระดับความสุขก็สูงขึ้น พอมันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยกินใหญ่เด้นะฉะนั้นไอ้คำว่า non stop eating เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งนะมาจากความเครียด อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความหลงในรสชาติความติดอยู่กับรสชาติอันนี้เครียดไม่เครียดไม่เกี่ยวแล้ว นะแต่เห็นแล้วอยากกิน ตามไปกิน เลือกสรรคัดสรรแล้วไปกินแล้ว enjoy สนุกเสร็จแล้วมันก็ทำให้เราลำบากนะบางคนเป็นโรคอ้วนนำไปสู่โรคต่อเนื่องได้อีก 13-14 ชนิด บางคนนี่ไปต่อนะเครียดเครียดเสร็จกินกินเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่วันก่อนเราทำคลิปไปนะเครียดแล้วไปต่อได้อีก9เรื่องอ่ะ9โรคอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยขอให้ทำอย่างมีสติยั้งคิดยั้งทำเอาลิ้นดุนเพดานปากนะมันทำให้เราได้หยุดคิดนิดนึงว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่วะไหวเปล่าวะโอเคเปล่าวะดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยและสุดท้ายข้อที่5เรื่องของแอลกอฮอล์หยุดได้หยุดเถอะเนาะแล้วถ้าคุณต้องดื่มเนี่ย หรือถ้าคุณยังอนุญาตให้ตัวเองดื่มเนี่ย ดื่มแต่น้อย ดื่มเยอะ เปลืองกับ เสร็จปุ๊บอ้วนอีกนะเมาอีกพอเมาปุ๊บขาดสติอีกอ้าวนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องการกินอย่างมีสติถ้าเรากินเหล้ามากดื่มเหล้ามากเราก็ขาดสติ แล้วยังไง นะฮะแต่นอกจากนั้นเนี่ยนะแอลกอฮอล์นะทำให้พลังงานในตัวเพิ่มขึ้นนะแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เส้นเลือดมีปัญหาแอลกอฮอล์ทำให้ความดันเนี่ยสูงขึ้นโอ้แค่นี้ไม่ต้องเปิดตำราแล้วนะ เยอะแยะแล้วนะในเรื่องความเสียหายที่ แอลกอฮอล์เนี่ยมันทำให้เกิด เพราะฉะนั้น5อย่างนะครับ ทานอย่าง moderate นะก็คือทานนู่นนิดนี่หน่อยเอาให้ครบ ทานอย่างสมดุลใครก็ตามที่ยังแบบว่าจะเคโตอยู่จะกินแต่โปรตีนอยู่จะเน้นแต่แป้งจะเน้นแต่ของหวาน คุณดูเลยว่าคุณทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ถ้าทำ ตามวัตถุประสงค์ได้แล้วขอให้เปลี่ยนกลับมาทานแบบสมดุลเหมือนเดิมดีกว่า นะครับ เรื่องของ processed food หรืออาหารผ่านกระบวนการ อาหารผ่านกระบวนการมีสารอาหารน้อยแต่มีพลังงานเยอะเพราะฉะนั้นเราเลือกเลยเราจะเอาแต่ความสะดวกอย่างเดียวหรือเราจะเอาสุขภาพด้วย นะครับต่อไปเรื่องของ non stop eating ยั้งคิดย้ำทำกับการกินนะครับและสุดท้ายเรื่องของการดื่ม ระวังให้ดีเพราะมันจะทำให้เราขาดสติได้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านลองเอาข้อมูลที่ผมนำเสนอ ไปใช้ อยากให้ทุกท่านมีสุขภาพดีในปีใหม่ 2568 นี้ กินอย่างมีสติสวัสดีครับ